สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพ้อกับ แปดแปดแปด พารวยโชคเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกตามเคยเนาะแม่อ่ากับลาวพัฒนาของเฮาจ้ามื้อนี้งวดประจำวันวันจันทร์ที่เก้าเดือนหนึ่งเนาะจ้ะวันจันทร์ที่เก้ามกราคมสองพันยี่สิบสามเนาะแม่เนาะจ้าวันนี้เจอกับลาวลาวพัฒนาของเฮาเนาะแม่เนาะมื้อนี้แปดแปดแปดพารวยก็มีแนวทางที่สิมาแนะนำแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้ะจังได้ก็สร้างแม่งวดที่แล้วเอ่อวันศุกร์ที่แล้วพากันได้อยู่เนาะแม่เนาะได้พริกได้ค่าพริกค่าเกลือค่าน้ำปลาอยู่เนาะแม่เนาะจ้าบ่ต้องหลายดอกแม่ตัวห้าบาทสิบบาทกันยังดีเนาะแม่เนาะก็ขอให้มื้อนี้ลาวพัฒนาของเฮากับปังๆคือเก่าเนาะแม่เนาะอ่าก็มีเรื่องเล่าสิมาแจ้ง เอฟ ซี แล้วก็แม่ๆทุกคนเนาะจ้ะสำหรับอ่ารัฐบาลไทยเนาะแม่รัฐบาลไทยมื้ออื่นปล่อยรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะมื้ออื่นนี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงอ่าค่ำๆเนาะแม่รัฐบาลไทยจะปล่อยจ้ะอ่าตัวเด่นเนาะจ้ะสายวิ่งสายรูดจัดเนาะแม่เนาะสายวิ่งสายรูดสำหรับอ่ารัฐบาลไทยเนาะแม่จะปล่อยไปก่อนเนาะแม่เนาะจังใดเราก็สิฟันตัวใดเน้นตัวใดเดี๋ยวก็สิปล่อยอีกคลิปต่อไปแม่สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแม่จ๋า เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆทุกคนเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แปดแปดแปดพารวยโชคนี่เด้อจ้ะแม่มื้อนี้อ่ะมาพ้อกับลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่เก้าเดือนมกราปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนาะแม่เนาะอ่าดูจ้าสายวิ่งสายรูดจัดนะแม่เนาะสายวิ่งสายรูดจัดจ้าลาวพัฒนานะแม่เนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แปดแปดพารวยโชคในเด้อแม่มื้อนี้จังได้ลาวเฮาก็ยังสวยยังงามคือเก่าเนาะแม่เนาะขอให้ปังๆคือเก่าเนาะแม่เนาะอ่าแปดแปดแปดพาโชคก็เต็มที่แม่เต็มที่จ้ะตั้งใจเฮ็ดให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนอ่ามีตัวเลขที่น่าสนใจดีๆมาแนะนำมานำเสนอแม่ๆทุกคนเนาะเพื่อเป็นช่องทางอีกช่องทางเลือกหนึ่งเนาะแม่เนาะสำหรับอ่าแปดแปดแปดพารวยโชคเนาะแม่อ่ะบ่ต้องเว้าหยังหลายแม่เด่นที่เก้านะจ๊ะวันนี้ลาวพัฒนานะแม่เด่นที่เก้ารองหนึ่งจะแม่แต่ฟันเน้นๆที่เก้านะจ๊ะสายวิ่งสายรูดจัดนะแม่เนาะสายวิ่งสายรูดจัดเก้าเม็ดเดียวนะแม่หกเก้าสองนะแม่ตัวรองก็คือสี่เจ็ดหนึ่งนะคะเน้นๆคือเก้าสองนะแม่เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าหกนะแม่เน้นๆนะจ๊ะตัวกันก็คือหกสอง สี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเรานะแม่เนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่เก้าวันจันทร์ที่เก้าเดือนมกราปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนาะแม่เนาะจังใดก็สายวิ่งสายรูดจัดนะแม่เนาะจัดจ้าแคปนะจ้าแคปหน้าจอจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ แปดแปด พารวยโชคกันเด้อจ้ะจังใดมื้อนี้ก็ขอให้ลาวพัฒนาของเฮาเฮงๆรวยๆปังๆเนาะแม่จ๋า จ้าจังใดก็เจอกันมื้ออื่นเนาะแม่สำหรับ รัฐบาลไทยของแม่ของเฮานะแม่มื้อนี้ฟันลาวไปก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เฮงๆรวยๆปังๆไปกับลาวพัฒนานะคะแม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า